สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube Facebook หมอส่องกล้องนะครับท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook แมงเม่าสำราญนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันศุกร์แล้วนะครับวันนี้วันที่7นะครับพฤศจิกายน 2568 นะครับก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับสายฝนโปรยปลาย พายุเข้าวันแรกนะครับวันที่7นะ7 8 9นะครับ นะฮะนี่ฝนตกอยู่นะฮะ ตื่นมาตั้งแต่เช้านี่ก็ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเริ่มรินมาแล้วนะครับ คือฝนจากพายุนี่มันจะไม่หยุดนะมันจะตกทั้งวันทั้งคืนนะ คือน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นง่ายมากนะครับในสภาวะที่มัน น้ำมันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยฝนมันตกไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีมันระบายไม่ทันเนี่ยนะ แต่ฉะนั้นก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ ท่านใดที่มี อะไรนะฮะพื้นบ้านมันต่ำนะฮะ บ้านต่ำค่อนข้างต่ำอยู่ในลุ่มน้ำอย่างเงี้ยนะฮะ ต้อง อพยพนะต้องยกของขึ้นสูงไว้นะครับไม่งั้นก็เสียหาย รถลาแรงต่างเนี่ยก็อย่าให้เหมือนประเทศที่พายุมันพัดผ่านมาเนี่ยเก็บอะไรไม่ทันนะครับเละเทะไปหมดเลยนะครับรถลา บ้านเรือนอะไรต่างเละเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเช้านี้นะครับมากับพายุ <laughs> อ่ะไปดูบรรยากาศการลงทุนของตลาดทั่วโลกนะครับ คืนวันนี้นะครับ ดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยติดลบไป 0.8% นะครับ S&P 500 1.12% นะครับตลาดหุ้น NASDAQ ลงไป 1.9% ด้านของยุโรปก็ติดลบกันหมดนะครับ DAX เยอรมันนะครับติดลบไป 1.3% นะครับฝรั่งเศส 1.36% อิตาลี 0.85% นะครับเช้านี้ก็จะทำให้ตลาดในฝั่งของเอเชียนะครับเปิดมาอยู่ในแดนลบ 2ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นนิกเกอิ225ญี่ปุ่นนะครับเปิดมาวันนี้ก็ติดลบไป 1.76% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับคอสปีเกาหลีใต้นะติดลบไป 1.14% นะครับ อ่ะทีนี้ SET Index บ้านเรานะครับวันนี้เนี่ยก็ปิดในแดนบวกนะครับนะฟื้นตัวจากเส้น50วันเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็แสดงความแข็งแกร่งออกมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าแสดงความแข็งแกร่งออกมาว่า SET Index จะเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีการปรับฐาน นะเขาความว่าปรับฐานนี้ก็คือมันหลุดเส้น50วัน นะหลุดเส้น50วันเรียกว่าปรับฐาน ถ้าหลุดเส้น200วันนี้เปลี่ยนแนวโน้ม นะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มหุ้นนะครับที่ลงมาแค่พักตัวพักฐานแล้วก็ดีดตัวขึ้นวันนี้เช้านี้เนี่ยต้องไปดูเลยว่ากลุ่มไหนนะครับที่มันแข็งแรงแข็งแกร่ง นะครับนะแล้วก็ ขึ้นลงตามเซ็ตนะฮะขึ้นลงตามเซ็ตนะถ้าทิศทางเซ็ตมันขึ้นฟื้นตัวเนี่ยนะพวกนี้ก็จะฟื้นตัว นะมันเป็นธรรมดานะฮะของลักษณะทางเทคนิคเดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่อยๆนะครับอ่ะนี่คือตัวของเซ็ตนะครับนะเมื่อวานบวกไปถึง18จุดเมื่อวาน 1.39% นะครับเห็นไหมฮะ rebound จากเส้นค่าเฉลี่ย50วันนะ2แท่งเทียนนะครับ สัปดาห์นี้ผมคิดว่าก็คงจะยังไม่ทำ new high นะครับ นะก็คงจะ มีแนวต้านที่ high เดิมไปก่อน 1,345 new high อยู่ที่ 1,363 แต่สัปดาห์นี้วันศุกร์แล้วนะครับก็คงจะยังไม่เห็น new high ในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าภาพของการ ขึ้นก็คงยังเป็นอย่างนั้นนะครับนะมีการย่อตัวสลับบ้างแต่แล้วแต่ ขอให้ไม่หลุดเส้น50เป็นใช้ได้ครับ ส่วนตลาด commodity นะครับก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไปดูตลาดน้ำมันดิบที่ NYMEX นะฮะล่าสุดก็อยู่ในแดนบวกนิดหน่อย59เหรียญ71เซนต์ต่อบาร์เรลก็ฟื้นตัวจาก56เหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับเป็นภาพแบบนั้นนะครับตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ก็ฟื้นตัวขึ้นไปแล้วก็ sideway นี่แหละครับ ล่าสุดบวกอยู่52เซนต์นะครับ63เหรียญ52เซนต์ต่อบาร์เรลก็ฟื้นตัวจาก59เหรียญ92เซนต์ต่อบาร์เรลซึ่งเป็นจุดที่มัน rebound มา3รอบแล้วนะครับเนี่ย นะฮะก็ไม่แปลกใจนั้นภาพของตลาดน้ำมันยังเป็น sideway นะครับในขณะที่ตัวของ Gold Future ยังเป็นสินทรัพย์ที่ยังขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่มีลักษณะเรียกว่าขึ้นสูงแรงอะไร นะเป็นลักษณะการพักฐานอยู่แถวๆเส้น50วันนะครับเส้น50วันนี้สำคัญมากนะครับ 3,901.5 เหรียญต่อออนซ์ ล่าสุดนะฮะทองคำบวกอยู่17เหรียญ40เซนต์นะครับ 4,002.2 เหรียญต่อออนซ์โดยประมาณ นะลักษณะก็ยังอยู่ในแนวโน้มเดิมนะครับคือแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าเป็นภาพของการพัก เป็นภาพของการพักฐานนะครับ อ่ะ ถัดไปนะฮะเราไปดูฝั่งของ <coughs> บิตคอยบ้างนะครับ นะบิตคอยนี่อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าเขาปรับฐานแล้วนะครับ เมื่อวานบิตคอยติดลบไป 2,745 เหรียญต่อ1บิตคอยล่าสุดก็เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ 101,380 เหรียญต่อ1บิตคอยนะครับดูลักษณะของการ อันนี้เขาเรียกเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะครับ เนี่ยเขาว่าพักฐานคือเส้น 50 ไม่เกิน นะนี่คือหลุดเส้น 200 แล้วนะครับ นั้นบิตคอยเนี่ยเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง แนวโน้มหลักเป็นขาลงนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตามดูว่าจะลงไปถึงจุดไหน จะข้ามเส้น 200 ได้คืนไหมหรือว่ายังเป็นภาพที่ ลักษณะปรับฐาน ลักษณะของการเปลี่ยนแนวโน้มต่อเนื่อง นะฮะเพราะว่า จุดที่เป็นแนวรับนี่อยู่ 9,905 99,515 เหรียญต่อ1บิตคอย นะเป็นแนวรับตรงนี้นะครับ นะเป็น Fibo นะครับเป็น Fibo แล้วก็เป็นแนวรับที่เป็นจุดต่ำสุดเมื่อ 23 มิถุนายน 2025 แล้วประมาณกลางปีนั่นแหละเป็นภาพแบบนี้นะครับนี่คือตัวของบิตคอยส่วนค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทเช้านี้เนี่ยลักษณะกราฟก็ยังคงเป็นภาพเดิมคือเมื่อมีแรงขายออกมานะเมื่อมีแรงซื้อเข้ามาจากนักทุนต่างชาติเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของค่าเงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้นบ้างนะครับล่าสุดค่าเงินบาทก็อยู่ที่32บาท38สตางค์ต่อ1 US ดอลลาร์นะครับเป็นลักษณะกราฟแนวโน้มหลักนี่เป็นขาลงนะครับแนวโน้มย่อยนี่เป็นออกทางลักษณะ sideway นะครับแล้วก็ ทำจุดต่ำสุดรอบนี้ไป31บาท60สตางค์ต่อ1 US ดอลลาร์นะครับภาพแบบนี้นะครับ เอาล่ะนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมจะพาไปดูกลุ่มหุ้นที่แข็งแรงมากนะครับแล้วก็มีการฟื้นตัวจากแนวรับ นะเช้านี้ให้พวกเราได้เห็นเลยครับว่ามีกลุ่มไหนบ้างแต่ต้องบอกพวกเราว่ามันเป็นบางคือ1 sector เนี่ย นะหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นทั้ง sector นะครับ คือ1 sector มันอาจจะมีหุ้นหลายตัวแต่มันจะมีตัวที่มันแข็งแรงก็คือดีดตัวขึ้นเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวนะฮะใน1 sector นะครับ sector แรกที่ผมจะพาไปดูนะครับคือ sector ธนาคาร sector banking นี่แหละนะครับ sector banking เนี่ยขึ้นหมดทุกตัวนะครับยกเว้นตัวเดียวนะ ที่ไม่อ่านรายกลุ่มคือ TTB ตัวเดียว นอกนั้นนี่เป็นขาขึ้นหมดเลยเอาไปดูทีละตัวนะครับเราจะได้เห็นแนวต้านสำคัญสำคัญของเขาในวันนี้ว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนเมื่อวาน SCB บวกแรงเลยนะครับ2บาทขึ้นไป 1.5% นะครับเมื่อวานนะครับ แนวต้านนะฮะ high เดิมอยู่ที่135บาท50นะครับวงไว้เลยนะครับ นี่คือแนวต้าน high เดิมนะครับ RSI ตอนนี้คือ 60.5 นะฉะนั้นพอขึ้นถึง135บาท50น่าจะแตะ overbought นะเป็นแนวต้าน high เดิมพอดีนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยขึ้นจากเส้น50ครับมาเรื่อยๆเมื่อวานก็บวกแรงอันนี้คือกลุ่มหุ้นที่นักทุนต่างชาติเขาเฝ้ารอเฝ้าซื้ออยู่ครับเวลาย่อลงมา ส่วน BBL เมื่อวานไม่มีการเปลี่ยนแปลงนัยยะนะครับเพราะว่าลงมาบริเวณแนวรับ156บาทซึ่งเป็นเส้น20วันนะครับแล้วก็ rebound ขึ้นไปปิด 57 ลักษณะกราฟก็เป็นการพักตัวตรงเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน นะแต่ก็โอเคครับในภาพรวมก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 คือ K-Bank นะครับ K-Bank นะครับ K-Bank เนี่ยลงมาที่แนวรับเลยนะครับคุณทุนฮะเส้น 10 วันครับ 182 บาท ก็ปรากฏว่าเมื่อวานก็ rebound ขึ้นปิด 183 แนวรับนะฮะ182 178 นะครับโดยประมาณเป็นเส้น 10 วันเส้น 20 วัน นะก็เป็นจังหวะการย่อตัวจาก overbought หลังจากที่ K-Bank ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 189 บาทนะครับเนี่ยนี่คือตัวของ K-Bank นะครับKTB นะครับเห็นไหมฮะขาขึ้นหมดเลยนะครับ KTB ก็เป็นขาขึ้นครับเมื่อวานทำ new high ด้วยนะครับ28 บาทเมื่อวานแล้วก็ปิดที่ 27 บาท 75 สตางค์ นะก็เป็นขาขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็แนวต้านที่จะเป็น new high เขาแนวต้านที่จะเป็น overbought วงไว้เลยนะครับ28 บาท 50 สตางค์ นะนี่ครับเนี่ยเห็นไหมฮะ sector นี้สวยงามนะครับ TCAP นะครับนะฮะ TCAP นะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ย่อตัวลงมาบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ20 วันแถว 51 บาท นะ70ประมาณ 51 บาท เมื่อวานก็แตะเสร็จปุ๊บก็มี rebound ปิดไป 51 บาท 25 สตางค์ ลักษณะกราฟก็เป็นขาขึ้นทำ new high ล่าสุดก็ 52 บาท 50 ก็วงไว้เลย ตรงนั้นก็เป็น high high เดิมนะครับ ทิสโก้นะครับทิสโก้ดูนะครับ ค่อยๆดูไปตามผมนะฮะจะเห็นว่าทิสโก้ทำ new high ไปเมื่อวันที่ 4 นะครับ หลังจากนั้นก็ย่อนิดหน่อย ล่าสุดย่อมาตรงเส้น 10 วันตรง 107 บาท 80 สตางค์ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะครับ 106 บาท 80 ก็เป็นแนวรับ นะ RSI ตอนนี้เหลือ 63 ก็แปลว่าถ้ามันจะขึ้นต่อก็ต้อง rebound แล้วก็ทำ new high นะครับ high ที่จะขึ้นไปนะรอบนี้นะครับ นะอยู่ที่บริเวณแนวต้านนะครับ 111 บาทนะ เนี่ย high ใหม่นะอยู่ที่111 บาททิสโก้ตอนนี้ราคา 108 ใช่ไหมฮะอีก 3 บาทก็จะถึงจุดที่เป็น new high นะครับเป็น all time high ด้วย นี่ฮะเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ เนี่ย sideway อยู่ตั้งนานครับอยู่ดีๆก็พรวดพรวดพรวดขึ้นไปเลยนะ นี่คือขาขึ้นนะครับ อ่ะถัดไปนะครับไปดูตัวของ เบนะครับตัวของเบ เบนี่ก็เป็นขาขึ้นนะครับนี่ฮะช้าหน่อยแต่ก็มานะครับตัวนี้นะครับ แนวรับ 24.1 นะครับแตะไปแล้วแล้วก็ rebound ไปแล้วนะฮะแนวต้านอยู่ 25 บาทเนี่ยวงไว้เลยนะอันนี้เป็นจุด overbought นะครับเป็นจุด overbought สุดท้ายนะครับในกลุ่มธนาคารก็เป็น KKP ครับ เป็น KKP นะฮะเห็นไหมฮะ KKP เมื่อวานก็บวกไปบาทหนึ่งครับนะ new high อยู่ที่ 67 บาท 50อ่ะวงไว้เลย อันนั้นคือ new high แล้วก็เป็นจุด overbought ด้วยนะครับ RSI ตอนนี้แตะ overbought แล้วนะครับ 67.50 คือ new high นะครับ นะถ้าขึ้นไป new high ก็ตามนั้นเลย overbought ตรงนั้นเลยครับนี่คือตัวของ KKP ฉะนั้นเนี่ยใครที่ลงทุนในกลุ่มธนาคารนะครับในลักษณะของการเก็งกำไรก็เห็นว่าหุ้นขาขึ้นมันก็จะให้ผลตอบแทนเป็น capital gain มีคนถามผมนะฮะเมื่อ วันสองวันที่แล้วว่า เวลาย่อมาซื้อรับปันผลได้ไหม เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ก็เป็นคำถามที่นักทุนคงจะไปอ่านบทวิเคราะห์ไปอ่านคาดการณ์ปันผลอะไรเงี้ย แล้วเอามาถามนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมยินดีตอบนะ แล้วก็ต้องบอกพวกเราว่า หุ้นกลุ่มนี้ นะมันไม่ใช่จุดซื้อเพื่อรับปันผลหรือเล่นรอบเลย นะฮะมันเลยจุดนั้นมาแล้ว นะนานมากแล้วด้วยเช่น KKP เนี่ยจุดล่าสุดนะ45.25 บาทคือจุดลงทุนได้แบบนั้นแต่เนี่ยไม่ใช่นะฮะนี่คือเป็นลักษณะของกราฟขาขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะลงทุนอะไรนะครับนะคือดีมากนะคำถามแบบนี้ผมชอบ นะจะได้อธิบายให้ฟังก็เข้าใจนะครับ นะฉะนั้นนักทุนผมว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยยังมีแบบนี้อีกมากนะครับ ยังไม่เข้าใจการลงทุนแต่ละประเภทว่าจุดเข้าซื้อที่ถูกต้องมันอยู่ที่ไหนอันนี้คือประเด็นเลย นี่คือประเด็นเลยนะครับประเด็นเลยคือผมกำลังดูอยู่ว่าช่วงปีใหม่นี้ผมจะทำอะไรนะเพราะว่ามันหยุดหลายวันเนี่ย ผมก็คิดว่าเอ๊ะ ทำไลฟ์สดดีไหมเนี่ยช่วงปีใหม่ เป็น Special Edition นะ แต่ว่า เดี๋ยวคิดดูก่อนนะเพราะว่าผมมีข้อมูลอยู่นะจะได้เอามาให้ดูช่วงปีใหม่ อ่ะ ถัดไปเราไปดูกลุ่มที่แข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปคือกลุ่มโรงไฟฟ้าครับเพื่อนทุน นะไปดู GPSC ก่อนเลยครับ GPSC แต่เดิมเนี่ย นะแข็งแรงมากนะครับไม่เคยปรับฐานเลยนานมากเนี่ยตั้งแต่เป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ วันที่7สิงหากลางปีนู้นนะประมาณเดือนสิงหานะ หลังจากขึ้นมานี้ไม่เคยปรับฐานเลยนะครับ เนี่ยปรับฐานเมื่อวานนะ GPSC เมื่อวานติดลบไป2บาทนะครับติดลบไป 5% นะเป็นการปรับฐานครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะ เนี่ย GPSC แต่ว่าผมบอกนักทุนแล้วนะครับว่าปรับฐานกับเปลี่ยนแนวโน้มไม่เหมือนกัน หลุดเส้น200คือเปลี่ยนแนวโน้ม อันนี้คือยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มนะครับแต่ว่าเป็นการปรับฐานเนี่ยอันนี้คือตัวของ GPSC อีกตัวหนึ่งในกลุ่มนี้คือกราฟนะครับ นะฮะ ใครที่ติดตาม พวกเรามาโดยตลอดทีมแมงเม่าสำราญเรานี่นะฮะ กราฟเนี่ยถูกย้ายเข้ามาในกลุ่มของหุ้นชุด A นานมากแล้วนะครับ แต่เดิมเนี่ยหุ้นชุด A มันมีอยู่10ตัวพี่เปี๊ยกเป็นคนคิดนะฮะ แล้วก็กราฟเนี่ยเป็นตัวล่าสุดที่เอาเข้ามา มันมีเหตุผลนะฮะว่าทำไมถึงเอากราฟเข้ามาในนี้ เป็นหุ้นโรงไฟฟ้าที่ตัวใหญ่สุดนะกราฟ2คือมีลักษณะเป็น holding นะฮะ holding นะ คือเขามีการลงทุนในหลากหลายธุรกิจในนั้นด้วยหนึ่งในนั้นก็จะเป็นกลุ่มธนาคารคือ K-Bank นะมีกลุ่มสื่อสารนี่ Advanced InTouch นะอันนี้ก็ซื้อไปแล้วมีไทยคมอะไรพวกนี้ครับ นะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตัวที่มี Market Cap ค่อนข้างใหญ่นะฮะฉะนั้นเนี่ยคิดว่า น่าจะเหมาะสมเข้าไปในชุด A ไปแล้วแล้วก็วันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้นะเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ย กราฟประกาศผลประกอบการมาแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เห็นเรื่องปันผลนะ ยังไม่เห็นเรื่องปันผลว่าเขาปันผลเท่าไหร่แต่ว่าผลประกอบการเนี่ยประกาศแล้วนะครับ นะฉะนั้นท่านนักทุนที่ลงทุนกับกราฟอยู่นะหรือว่ามีอยากจะลงทุนกับกราฟอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยควรจะไปดูผลประกอบการเขาว่าเป็นไปตามที่ผมกับพี่เปี๊ยก คาดการไว้หรือเปล่า นะฮะ เข้าใจไหมฮะ นักทุนหลายท่านเนี่ย ก็สงสัยว่าทำไมกราฟถึงเป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยนะในกลุ่มโรงไฟฟ้ามันมีเหตุผลนะไม่ใช่ไม่มีเหตุผล ฉะนั้นเนี่ยเช้านี้ว่างๆเนี่ยหลังจากที่ฟังไลฟ์สดนะฮะ ไปดูงบการเงินเขาสักหน่อยดีไหมนะฮะจะได้เข้าใจนะครับอ่ะอันนั้นคือกราฟ ผ่านไปนะฮะอันนี้กราฟยังไม่ใช่ขาขึ้นด้วยซ้ำไป กราฟเป็น sideway นะครับนานมากแล้วนะฮะโดยเส้น200วันตรง 47.25 นี่จะเป็นแนวต้านไปดูวันนี้นะงบออกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะหรือไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้คาดการไว้แล้วอะไรประมาณนี้แล้วแต่นะนี่คือกราฟนะครับ ไปดูตัวที่ลงมาที่แนวรับสวยๆนะครับก็คือ EGCO นะครับยังอยู่ที่แนวรับเส้นค่าเฉลี่ย50นะฮะแถว122บาทนะครับเมื่อวานก็ปิดไป123บวกไปบาทหนึ่ง ราชบุรีนะครับราชบุรีนะตัวนี้นะครับ นะฮะเมื่อวานดีดแรงมากนะครับเมื่อวานเนี่ยราชบุรีบวกไปถึง 4.9 4.59% นะครับบวกไปถึงบาท25แต่แนวรับเส้นค่าเฉลี่ย50 200ตรงนี้แล้วก็ดีดกลับเลยก็แปลว่าเขาเจตนาจะเป็นขาขึ้นฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็ชัดเจนแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือบีกริมนะครับ บีกริมนะครับ ก็สวยนะครับเมื่อวานก็ลงมาที่แนวรับเส้นค่าเฉลี่ย20วันนะครับวันก่อนนะครับแล้วก็ดีดเมื่อวานก็บวกขึ้นไปปิด15บาท80แนวรับก็อยู่15บาท50 15บาท40อันนี้คือลักษณะของกราฟที่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ sector ต่อไปจะเป็นไฟแนนซ์นะครับนะมีตัวที่แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่2ตัวคือติดล้อตัวหนึ่งนะครับ ติดล้อเนี่ยลงมาถึงเส้น50วันนะครับแล้วก็ rebound เมื่อวานนะครับ นะเมื่อวานก็ปิดไป21บาทนะครับแนวรับก็อยู่20บาท40สตางค์ก็ลงมาทดสอบแล้วก็ดี rebound นะครับเนี่ยก็ยังไม่ปรับฐานเลยนะครับตั้งแต่ขึ้นมาเป็นขาขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะปัจจุบันยังไม่ปรับฐานเลยนี่คือติดล้อนะครับถัดไปจะเป็นตัวของ สวัสด์นะครับตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมา rebound ตรงเส้น50วันตรง28บาทก็ยังถือว่ายังไม่เปลี่ยนแนวโน้มนะครับตัวนี้ก็ผมคิดว่าได้มีสิทธิ์ลุ้นนะครับในการที่จะดีดตัวขึ้นแล้วก็ทำ new high เหนือ32บาทนะครับนี่ก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง แข็งแรงนะครับก็ขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็เป็นการพักตัวนะครับบริเวณเส้น50เส้น200นะครับ ทีนี้ไปดูกลุ่มถัดไปที่แข็งแรงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมแต่ว่ามีตัวที่ดีแค่ตัวเดียวนะก็คือ CENTEL นะครับนะ CENTEL เนี่ยในกลุ่มเนี่ยถือว่าแข็งแรงกว่าเพื่อนนะครับสถานะของ CENTEL เนี่ยกราฟ day เนี่ยก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ คงเป็นขาขึ้น เห็นไหมฮะแบบนี้เลยครับนะแนวรับก็อยู่ตรง31บาทส่วนแนวต้าน high เดิมก็อยู่ประมาณ34บาท75นะครับกราฟก็อยู่เหนือเส้น50นี่ก็ถือว่ามีลักษณะโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นนั้น1 sector มันก็จะมีตัวนำอยู่แค่ 1-2 ตัว นะ ยกเว้นกลุ่มของ โรงไฟฟ้านะครับนะกลุ่มตัวนำเนี่ยมีเยอะหลายตัวอยู่กลุ่มตัวตามก็มีนะครับ กลุ่มที่มันไม่ขึ้นก็มีนะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงทุนกลุ่มไหน sector ไหนเนี่ยต้องไปดูรายตัวนะครับใน sector นั้นอย่าไปดูภาพรวม ภาพรวมเราดูได้ครับแต่ว่าต้องไปดูว่าตัวไหนเป็น leader ตัวไหนเป็นตัว follower นะครับนะตัวไหนเป็นตัวนำตัวไหนเป็นตัวตาม เราจะได้ ดูเทคนิคการลงทุนให้ถูกต้องนะบางท่านเนี่ยชอบลงทุนแบบเก็งกำไรเนี่ยดันไปซื้อตัวตามมันไม่ขึ้นนะครับบางทีมันไม่ขึ้น หรือเป็นตัวที่ laggard เขาเรียกว่าไม่ขึ้นมันไม่อ่านรายกลุ่มเหมือนกลุ่มธนาคารอย่างเงี้ยเป็นนักลงทุนเก็งกำไรดันไปซื้อ TTB อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปไหนถูกไหมมันก็เป็นภาพแบบนั้นแหละนะก็เห็นชาวบ้านชาวเมืองก็ขึ้นก็ได้แต่อิจฉา นั่นคือวิธีการคิดลงทุนเสร็จแล้วก็เลือกหุ้นลงทุน นะซึ่ง1 sector มันก็จะมีตัวที่โดดเด่นอยู่นะครับในนั้นมันจะมี leader มันจะมีตัว follower มันจะมีตัวที่ laggard อยู่ในนั้นเสมอนะครับฉะนั้นเนี่ยเลือกให้ถูกต้องแล้วกันนะครับ ไปดูกลุ่มถัดไปนะครับที่เป็น ตัวของ property ปัจจุบันเหลือแค่ตัวเดียวครับคือ AP นะปัจจุบัน AP เหลือตัวเดียวนะครับซึ่งก็หวาดเสียวอยู่นะ AP เนี่ยกำลังห้อยอยู่ตรงเส้น50นะครับ นะแถวแถว8บาท30ยังห้อยอยู่ถ้าจะเป็นขาขึ้นต่อก็ต้อง rebound นะครับต้อง rebound ตรงเส้น50แต่ถ้าไม่ใช่ขาขึ้นหรือปรับฐานเสร็จมันจะหลุด8บาท30นะครับแค่นั้นเองนะฉะนั้นก็ดูอีกตัวนึงคือศุภาลัยก่อนหน้านี้นะ ศุภาลัยนี่ มีการเปลี่ยนแนวโน้มระยะสั้นแล้วนะครับคือหลุดเส้น200แล้ว เนี่ยเป็นลักษณะของการลงมาคือเป็นรอบสั้นไปแล้วหนึ่งรอบสั้นไปแล้ว นะ oversold จะอยู่ที่ต่ำกว่า15บาท60น่าจะอยู่ประมาณ15บาท20นะครับเป็นเอ็นคือเปลี่ยนแนวโน้มนะฮะนั้นวิธีดูต้องชัดเจนนะครับต้องดูให้เป็นนะครับถัดไปก็จะไปดู sector ของกลุ่มโรงกลั่นนะครับมีตัวที่โดดเด่นอยู่ตัวเดียวเท่านั้นคือไทยออยล์นะครับ ไทยออยล์เนี่ยนะฮะท็อปไทยออยล์เนี่ยครับ กราฟระยะสั้นนี่ยังอยู่เหนือเส้น50นะครับ และยังไม่มีการปรับฐานเลยนะครับตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเป็นขาขึ้นมายังไม่มีการปรับฐาน นะฮะแนวรับอยู่ตรง 34.75 นะครับซึ่งเป็นเส้น50วันเห็นไหมฮะ เนี่ยฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเขาจะ เวลาที่เซ็ตมันจะขึ้นก็จะถูกเลือกนะแต่ว่าเดลต้าเนี่ยเขาถูกเลือกอยู่แล้วนะครับ เดลต้าเนี่ยเขาถูกเลือกอยู่แล้วในการที่จะพาเซ็ตขึ้น นะเดลต้าเป็นตัวนำ นะชัดเจนเดลต้านี่กำลังทดสอบแนวต้านนะครับตรง230นะครับแนวรับนะฮะตรงของเดลต้าเนี่ยเป็นแค่เส้น10วันเท่านั้นตรง218เนี่ย218ครับแนวรับนะฮะเส้น10วันนะครับกำลังทดสอบแนวต้านตรง230บาทนะฮะ231บาทซึ่งเป็นแนวต้าน high เดิม ถ้าทำ new high รอบนี้อยู่ที่ไหนครับใส่ Fibo เข้าไปนะครับ Fibo ไม่อ่าน เห็นไหมฮะ Fibo target เห็นไหมครับผมใส่ปุ๊บไม่อ่านแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญแน่ครับ เป็นแนวต้านสำคัญแน่ Fibo ยังไม่อ่าน นะถ้าอยากไปดูกราฟเดือนนะครับนะก็ไปดูนะผมก็อธิบายให้ฟังแล้วว่า overbought ในกราฟเดือนแล้วนะครับถ้าใส่ Fibo ในกราฟเดือนเข้าไปเนี่ยจะเห็นนะครับว่าแนวต้านถัดไปของตัว เดลต้าในกราฟเดือนเนี่ยมันจะอยู่ที่240บาทตอนนี้อยู่229บาทใช่ไหมครับ นะตอนนี้229บาทแนวต้านที่อยู่ในกราฟเดือนของ Fibo นะครับ240บาทเป็น target นะฮะเป็น target ระยะกราฟเดือนนะครับ นี่คือตัวของเดลต้านะครับฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ดูให้ดีนะครับตัวมันขึ้นเยอะจริงๆครับมันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเยอะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรู้วิธีการลงทุนในแต่ละตัว ต้องรู้วิธีการลงทุนในแต่ละตัวว่าตัวนี้จะลงทุนแบบไหน นะฮะตัวนี้จะลงทุนแบบไหนแบบไหนแบบไหนเข้าใจไหมครับ นะแล้วก็อย่างที่ย้ำเตือนให้กับนักลงทุนทราบนะครับว่า วิธีการลงทุนนั้นน่ะมันชัดเจนนะครับ นะวิธีการลงทุนมันชัดเจน เราต้อง ลงทุนเหมือนกับเราพยายามที่จะขึ้นบันได นะผมสอนเรื่องบันได5ขั้นในการลงทุนกับนักลงทุนไว้นะครับ นะที่อยู่ใน CSI นะพวกเราไปดูแล้วกัน นะใครที่เข้าไปในเว็บไซต์ของ CSI แล้วไปดูนะครับผมสอนวิธีการลงทุนแบบบันได5ขั้น สำหรับกลุ่มที่เป็นปันผลการเล่นรอบเนี่ยผมสอนไว้ นะก็เข้าไปดูเว็บไซต์เขานะว่าผมสอนไว้ว่าอะไรบ้างละเอียดมากครับในนั้นน่ะจะเข้าใจวิธีการที่ผมพูดเลยนะฉะนั้นเนี่ย พวกเรานะเวลาลงทุนอะไรต่างๆนะครับ คิดง่ายคิดง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ นะเราคิดอะไรง่ายๆมันไม่ง่ายนะมันยากนะฮะ การลงทุนที่ถูกต้องมันยากฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งหลักให้ดีวางแผนให้ดีก่อนคิดจะลงทุน นะถ้าอยากลองเป็นคนเดิมนะ เป็นคนเดิมคืออยากจะลงทุนอยากซื้ออะไรมีตังค์ก็ซื้อเลยหรือชาวบ้านชาวเมืองเขาบอกว่าอันนี้ดีนะก็ซื้อเลยไม่ใช่ นะเราต้อง ดูเอามาดูวางแผนดีๆนะกำหนดจุดลงทุนให้ดีกำหนดวิธีการลงทุนให้ดี กำหนดเรื่องของ money management นะให้ดีเราจะลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงให้ชัดเจนครับ ผมคิดว่าเซตวันนี้ก็คงจะ มี <coughs> เซอร์ไพรส์ไหมก็คงจะยากอยู่เพราะว่าตลาดในต่างประเทศมันค่อนข้างที่จะมีการพักตัวนะครับ มีการพักตัวเซ็ตก็คงจะย่อตัวพักตัวอยู่บ้างนะฮะตาม step เขาแหละว่าเขาชัดเจนว่าเขา rebound ตรงเส้น50นะครับเซ็ตผมไม่ห่วง นะมาถึงตรงนี้แล้วผมไม่ห่วงดีไม่ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์มี new high นะฮะแต่ว่าคงไม่ใช่สัปดาห์นี้นะครับนะคงเป็นสัปดาห์หน้าถ้ามันจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะฉะนั้นฝากนักลงทุนด้วยนะครับติดตามแล้วก็เช้าวันจันทร์นะครับ ถ้าไม่มีภารกิจอะไรก็เจอกันเหมือนเดิมครับเช้าวันจันทร์นะครับสวัสดีครับ